ผมพามาชมบ้านทำเลแบบเนี้ยความสวยของถนนแบบเนี้ยถนนดำกว้างๆแบบเนี้ยครับผม 950,000 อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พามาชมความสวยแต่ว่าบ้านอ่ะคือขายตามสภาพนะเหตุผลที่ขายคือเจ้าของเขาไม่อยู่นะครับเขาย้ายถิ่นฐานไปนานแล้วถ้าปล่อยไว้ยิ่งทรุด แต่ว่าให้มาดูทำเลละกันบ้านหลังนี้คือมันเขาจะเก่งด้วยทำเลเห็นปะไฟรายทางไฟฟ้าเพื่อนบ้านมีหมด เนี่ย น้ำไฟมีครบอินเทอร์เน็ตมีเนี่ยไฟรายทางสองฟากเลยนะแล้วดูเพื่อนบ้านล้อมแบบเนี้ยถนนสวยมากนะคุณผู้ชม คือบ้านหลังนี้นะคือบ้านหลังนี้ คือบ้านหลังนี้แต่เดี๋ยวก่อนไปดูบ้านเนี่ยดู ไอ้ตรงถนนด้านหน้าบ้านเนี่ยมันคือคลองนะเนี่ยมันคือคลองน้ำนะคุณผู้ชม มันมีคลองน้ำด้วยคือเย็นรับประกันว่าเย็นที่โปร่งลมมาได้เห็นปะเนี่ยลมมาได้เพราะว่าเห็นปะเนี่ย เพราะว่าข้างหลัง มันก็โปร่งเหมือนกันเป็นทุ่งนาเห็นไหมคุณผู้ชม เห็นว่ามีนกกระยางพอทำนาช่วงข้าวตั้งท้องก็จะให้ฟีลแบบหลังบ้านแบบ สีเหลืองทองอลาม แต่พอเวลาเขาเริ่มปลูกก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว ลมก็พัดจากข้างหลังอ่ะที่มันโป่งๆอ่ะเห็นปะเนี่ย โป่งๆเข้ามาเนี่ยฟีลดีเลยอันนี้คือขอบเขตบ้านก็คือมองจากรั้วเลยนะเนี่ยมองจากรั้วเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆลูกเต๋าเลยนะคล้ายๆกันเลยทรงสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเลย135ตารางวา นะขอบเขตนี่เดี๋ยวผมอธิบายการเดินทางก่อน ฝั่งเนี้ยออกไปดอนเจดีย์ได้อำเภอดอนเจดีย์คือมีองค์ดอนเจดีย์ใหญ่เซเว่นซีเจโรงพยาบาลงานเทศกาลประจำปีทุกปีตั้งแต่มกราเงี้ยคือถ้าใครรู้จักองค์ดอนเจดีย์นะตรงนั้นเลย แหล่งอำเภอใหญ่ เดินทางออกไป6กิโลถึงนะถนนใหญ่ตลอดเนี่ยถนนใหญ่กว้างแบบนี้ตลอดไม่มีถนนซอยแคบเลยบ้านหลังนี้คือเก่งด้วยทำเลเลยผมอธิบายทำเลก่อนนะผมอธิบายทำเลค่อนข้างลึกก่อน อันเนี้ยออกไปตัวเมืองสุพรรณได้เข้ากรุงเทพได้ฝั่งเนี้ยตัวเมืองสุพรรณ20กิโลกรุงเทพประมาณ110กิโลเมตรก็ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมง45ช่วงนี้กำลังทำทางด้วย อัพทางใหม่ขยายทางใหม่นะ คืออันเนี้ยต้องขอบอกว่าตามสภาพนะรั้วมันอาจจะมีผุพังบ้างผมรีวิวตามจริงเลยนะคือขอบเขตอ่ะมันจะตามแนวหมุดตรงนี้แหละมันจะมีเสาอยู่เห็นปะนี่ประปาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตามแนวรั้วไปฝั่งนู้นเลยเนี่ย นะฝั่งนู้นหน้ากว้างติดถนนประมาณสัก15 16 17เมตรเนี่ยประมาณนี้ผมกะเอาประมาณนะแต่ลึกเอาประมาณสัก25เมตรถึง30เมตรได้ นะครับนะนี่เราเข้ามาก็จะเจอพื้นที่โล่งๆเลยนะครับก็ตามขอบเขตแนวรั้วข้างหลังมันจะมีโรง เก็บของโรงรถนะอยู่อีกหนึ่งอัน คือบ้านหลังนี้นะคือบ้านหลังนี้ครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะบ้านอ่ะคือเขาปล่อยทิ้งไว้นานแล้วเฉพาะปล่อยทิ้งอ่ะ10 กว่าปีแล้วครับผมไม่ได้มาอยู่แบบ คือย้ายถิ่นฐานไปนานแล้วอ่ะเขาไปอยู่แถวกาญจนบุรีคือ สบายแล้วอะขายของอยู่นั่นอ่ะคือมีบ้านหลังนี้ก็คือปล่อยทิ้งไว้นานก็เลยประกาศขายดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันผุ เห็นป่ะเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมาวางฝ้าใหม่เพราะฝ้ามันหลุดนะเห็นป่ะเพราะว่า ยิ่งไว้นานก็ยิ่งผุประตูอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่หน่อยนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนนะ ภายนอกนี่ นี่เห็นวิวทุ่งนา ด้านหลังเวลาเขาเกี่ยวข้าวนกกระยางก็จะมา เห็นป่ะเวลาเขาตีเทือกนกกระยางก็จะมา ข้างหลังมันฟีลแบบโล่งมันโปร่งแล้วลมมันเข้าดีมากตรงเนี้ย ข้างหน้าก็เป็นคลองน้ำนะพอเป็นน้ำปุ๊บลมตีกับน้ำไปลมตีกับน้ำมามันก็เย็น นี่เลยรีวิวตามจริงครับเนี่ยพื้นที่ข้างๆบ้านยังมีเหลือให้เพียบ เอารถเข้ามาจอดได้ผมว่าเฉพาะรถกระบะก็1 2 3คันได้ถ้าจะทำจริงๆจอดได้ข้างบ้านเนี่ย3คันตามแนวนี้นะจอดเทิร์นก็ได้อีกนะหรือว่าจะทำเป็นโซนจัดปาร์ตี้ได้หมดเลยเห็นไหมนี่สภาพบ้านผมให้ดูก่อนนะ อ่ะนี่ตามนี้คือบ้านเก่าแหละผมก็ไม่ได้จะมาเจาะบ้านแบบให้มัน คือบ้านมันตามสภาพครับเข้าไปข้างในก็จะเป็นพื้นที่สีฟ้าใช่ไหมมันเป็นกระเบื้องสีฟ้าทาสีฟ้าง่ายๆครับมี1ห้องนอนข้างในด้านหลังออกไปทางห้องน้ำด้านหลังได้ ทาง บ้านเนี่ยมันจะติดอยู่2โซนก็คือมันจะเป็นโซนบ้านไม้กับโซนบ้านปูนผมอนุมานว่ามันมีแบบบ้านไม้อะที่เป็นบ้านน็อกดาวน์มาวางก่อน ก็คือข้างในเนี่ยมันก็จะมี1ห้องนอน1ห้องน้ำ ในตัวและทีนี้เขาก็มาสร้าง ห้องน้ำแยกนอกตัวบ้านอีกทีหนึ่ง คุณผู้ชม ถ้าสังเกตนะห้องน้ำตรงเนี้ย เขาจะซุดถูกปะเนี่ยไม่มีใครกล้าถ่ายถ้าผมถ่ายคือผมบอกแล้วว่าผมรีวิวตามจริงเนี่ยเห็นห้องน้ำซุดไหมครับคือหนึ่งเลยห้องน้ำเนี่ยเขาไม่ได้ลงเข็มเขาสร้างทีหลังนะเขาสร้างทีหลังตัวบ้านดูตัวบ้าน <coughs> ตัวบ้านมันไม่ได้ซุดนะ ดู ตัวบ้านไม่ได้ซุดนะตัวบ้านเนี่ยคือลงเข็ม นะครับนะตัวบ้านลงเข็มแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยสร้างทีหลังสร้างแยกออกมาต่อแยกมาไม่ได้ลงเข็มพอเวลาดินมันนุ่มดินมันยวบมันก็แตกมันก็ซุดได้ถ้ายังไงผมแนะนำให้เอาออกไปเลยห้องน้ำตรงเนี้ยครับผม แล้วไปรีโนเวทบ้านข้างในใหม่ น่าจะดีกว่า หลักๆก็จะประมาณนี้นะคือทำเล มันเปลี่ยนไม่ได้ไงเข้าใจใช่ปะทำเลขอให้มันดีไปเถอะมันเปลี่ยนมันปรับปรุง มันเปลี่ยนไม่ได้มันย้ายไม่ได้แต่ว่าบ้านมันปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้ ให้มันสวยได้ มันพัฒนาได้ตามใจเรา ก็อันเนี้ยบอกเลยว่าเน้นทำเล จริงๆนะเน้นทำเล นะคือทำเลมันน่าอยู่มาก ขอแค่ถนนกว้างเดินทางสะดวกเถอะนะผมบอกเลยว่าพอเลยจบเลยนะครับแล้วราคามันไม่ถึงล้านไง มันก็ตามราคานะแล้วราคาดีมากเมื่อก่อนเขา1.2 ล้านอ่ะ เมื่อก่อน1.2 ล้านนี่ลดราคามาแล้วเหลือ 950,000 นะ ก็จบเลยโฉนดคุดแดงพร้อมโอนครับ นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ 080 563 5394 หรือว่า 092 979 9145 ก็ได้ครับ อยากได้ทำเลดีๆ ไว้ก่อนเลยเดินทางสะดวก ถนนตรงกว้างไว้ก่อนเลยจัดไปครับไม่ถึงล้าน มาทำบ้านได้เลยยกเครื่องใหม่เองได้เลยนะสำหรับที่นี่นะครับ ที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีครับผมโฉนดคุดแดง พร้อมโอนได้เลยไม่ติดพันธะใด ๆ ทั้งสิ้น ฝากไปด้วยครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมแต่ถ้าใครมีที่ดินขายไม่ได้ก็เรารับทำรีวิวโฆษณาอสังหาทั่วประเทศครับผม ไปแล้ว ลาไปด้วยภาพทุ่งนกกระยาง โอ้ยลมไม่ยังโฟอยู่เลยคุณผู้ชม ดูยอดหญ้าดิ เฮ้อ ยังติดใจกับถนนไม่หายเลยอะ ถนนจะสวยอะไรเบอร์นั้นนะ <laughs> ถนนสวยมาก โอเคครับ ไปแล้วครับ
เหยี่ยวที่ดิน รับทำสื่อโฆษณา
อสังหาทุกประเภท หรือไม่จะเป็นแบรนด์สินค้าทุกอย่าง ใครมีที่ขายไม่ได้ ติดต่อมา ใครมีสินค้าอยากขายอยากโปรโมทติดต่อมา ก่อนจะจ้างผลงานไปดูเอา
อ่ะ
นะเพจ TikTok Facebook YouTube ชื่อเดิม 289 เปลี่ยนใหม่เป็นเหยี่ยวที่ดิน ชื่อช่องใหม่แต่หัวใจยังคงเดิม
ของเดิม
โอเคครับผม